เรื่องการเงินเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างสามีภรรยาหลายๆคู่แล้วนะคะ จริงๆในพวก เหตุผลต่างๆที่คนจะอ้าง เป็นเหตุผลที่เขาหย่ากันเรื่องการเงินอยู่อันดับท็อปๆเลยนะคะ แล้ววันนี้อยากจะแนะนำวิธีซึ่งจะช่วยคุณกับคู่ชีวิต คุยถึงเรื่องการเงินโดยไม่ต้องมีความขัดแย้งกันนะคะ และจะ สามารถให้ ใช้เงินด้วยกันโดยมีความสุขและโดยการให้ความสัมพันธ์หวานขึ้นแทนที่จะแบบเสื่อมลงนะคะ คือ ข้อหนึ่งต้องชัดเจน กับสามีภรรยาว่า เป้าหมายคืออะไร เป้าหมายในเรื่องการเงินคืออะไร ต้องใช้เงินเท่าไหร่ อยากจะมี อยากจะมีอนาคตแบบไหน คุยกันให้ชัดเจนนะคะ ไม่ต้องเก็บอะไรไว้ ไม่ต้อง มีความลับส่วนตัว คือต้องชัดเจนแล้วก็คุย ให้รู้เรื่องว่าเป้าหมายในอนาคตคืออะไร อยากมีบ้าน หรืออยากสามารถเดินทาง หรือ หรือว่าอยากมี เงินสักก้อนหนึ่ง ที่ลงทุนไว้ หรือว่าอยู่ในธนาคาร อะไรก็แล้วแต่ แต่ขอให้มันชัดเจน เพื่อทั้ง ทั้งสองฝ่ายเข้าใจ และเห็นด้วยกันว่า โอเค เป้าหมายของเราคืออะไร อันที่สองคือเลิกคิดว่าเงินฉันกับเงินเธอ ต้องใช้คำว่าเงินเรา เงินของเรานะคะ เพราะเราเป็นทีมเดียวกัน เราไม่ใช่ว่ามี มีเงินของสามีเงินของภรรยาแล้วต่าง ต่างฝ่ายใช้ต่างกันนะคะ แต่จริงๆควรจะรวมกันเป็นเงินของเรา ถ้าอย่างนั้นจะคิดเป็นทีมมากขึ้น และก่อนที่จะใช้เงินเยอะๆ จะต้องปรึกษากัน จะต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะคะ อันนี้สำคัญมากเพราะหลายหลายหลายครั้ง ฝ่ายหนึ่งจะใช้เงินโดยไม่ปรึกษาอีกฝ่ายหนึ่งแล้วมันเกิดปัญหา มันเกิดความขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้น เลิกคิดเงินฉันกับเงินเธอ คิดเป็นเงินของเรา อย่างนี้มันจะแค่เปลี่ยนวิธีคิดแบบนี้ มันจะทำให้เกิดพฤติกรรมที่ ที่เหมาะกว่ากับการเป็นคู่ชีวิตด้วยกันนะคะ แค่สองข้อนี้จะช่วยลดปัญหาเรื่องการเงินในครอบครัวเยอะนะคะ